ครับ สวัสดีครับ นักลงทุนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมอาศิษย์ ภมรานนท์นะครับ ก็มาแทนคุณกิตพลนะครับ ที่ติดภารกิจนะครับ ก็เจอกันในวันสุดท้ายนะครับของเอ่อเรียกว่าการเทรดครั้งสุดท้ายนะครับของปีนี้แล้วนะครับ พร้อมกับผลตอบแทนที่เรียกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่หนักไปตามๆกันนะครับ ผมวันนี้ไหนๆวันสุดท้ายแล้วนะครับ เราคุยกันสบายๆนะครับ พูดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีเวลาสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่าภาพรวมตลาดเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ไทยเนี่ยหยุดวันนี้นะครับ แต่ว่าอย่างสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยหรืออย่างฝั่งยุโรปเองเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในช่วงคริสต์มาสนะครับหรือเป็น holiday นะครับแต่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็ยังเทรดอีกสองวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็คงเรียกว่าแกว่งตัว <laughs> น่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆมากกว่านะครับ ก็จะลุ้นว่ายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดได้หรือเปล่านะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าน่าจะแกว่งอยู่ในระดับนี้นะครับ แล้วก็รอลุ้นนะครับในปีหน้านะครับ ซึ่งปีหน้าเนี่ยเราก็มองว่าในอย่างน้อยๆนะครับ ในช่วง มกราคมมกรานะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ยังน่าจะสดใสอยู่นะครับเพราะว่าก็เป็นหนึ่งในตลาดที่ laggard ที่สุดนะครับในต้องเรียกว่าในโลกนี้ด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเกิดเรามาดูนะครับผลตอบแทนของ Set Index ในปีนี้เนี่ยอย่างไรพันสี่ร้อยสิบเนี่ยปีนี้อย่างที่บอกก็คงวันนี้ก็คงไม่ได้แกว่งเพิ่มขึ้นหรือลดลงสักเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นหนึ่งในผลตอบแทนของตลาดนะครับที่แย่ที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับก็เรียกว่าดีกว่าพวกหังเส็งเนี่ยนิดเดียวเองนะครับของไทยเนี่ยก็ลบไปประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจีนเนี่ยอย่างหังเส็งเนี่ยก็ลบไปประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับหุ้นในเซ็ตห้าสิบนะครับถ้าเกิดเรามาดูตัวที่ performance เนี่ยดีที่สุดใน รอบปีนี้นะครับก็คงหนีไม่พ้น ในส่วนของตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับที่เห็นนะครับอย่างตัว Delta นะครับตัวปตท.นะครับก็ยังบวกได้ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีนี้นะครับ เอ่อ บี บี แอล เนี่ยก็ยังบวกได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดใครมาลงหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับที่ Index เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดเนี่ยวันนี้กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ อี เอ เนี่ยถือว่าเป็น worst performance ที่สุดนะครับในเซ็ตห้าสิบนะครับลงมาประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ กลุ่มโรงไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นตัว บี กริม จี พี เอส ซี นะครับลงมาเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องถือว่าใครลงในกลุ่มโรงไฟฟ้าไว้เนี่ยก็เจ็บตัวไปตามๆกันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับก็ปีหน้าเนี่ยก็เรียกว่าเอาลุคของตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับอย่างน้อยๆนะครับเพราะว่าเป็นตลาดหุ้นที่ laggard ที่สุดเนี่ยในภูมิภาคนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามาดูเมื่อวานเนี่ยอย่างที่บอกนะครับตลาดอเมริกาเนี่ยตลาดฝั่งยุโรปเนี่ยก็แกว่งอยู่ในแดนบวกนะครับแต่ว่า volume เนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าตัวการประมูลพันธบัตรนะครับซึ่งส่งสัญญาณที่ดีนะครับ bond yield เนี่ยปัจจุบันก็ลดลงแล้วนะครับ dollar index เนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงนะครับเราเริ่มเห็นค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะครับในส่วนตัว ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะครับก็จะได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเม็ดเงินจากกองทุนไทย อี เอส จี เนี่ยเริ่มเข้านะครับก็จะประดันในหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปตท.นะครับตัว เอ โอ ที ตัว บี บี แอล นะครับแล้วก็กลุ่มธนาคารนะครับ กลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ได้กลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่มพลังงานเนี่ยก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับสำหรับ ข่าวในวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเบาบางนะครับเราก็คิดว่าก็น่าจะยังโฟกัสไปที่ในส่วนตัว กลุ่มที่เป็น target ของตัวกองทุนอยู่นะครับก็ วันนี้นะครับในข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยใหญ่ๆเนี่ยก็มีตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับที่ดีที่สุดในรอบหลายๆเดือนที่ผ่านมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีต่อทั่วโรงแรมนะครับมิ้นท์เอราวัณเซ็นเทลนะครับรวมทั้ง เอ โอ ที ด้วยนะครับใครไปสนามบินช่วงนี้เนี่ยก็เห็นแล้วนะครับว่าเอ่อ เรียกว่านักท่องเที่ยวนะครับนักเดินทางเนี่ยในสุวรรณภูมิเนี่ยก็แน่นทีเดียวนะครับก็ต่อคิวกันเรียกว่าเป็นชั่วโมงนะครับ ข่าวอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็น้ำมันดิบเนี่ยก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเหลืออีกประมาณสักสองวันนะครับกว่าจะจบก็คิดว่าสิ้นปีเนี่ยก็น่าจะยืนอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เอ่อเอ่อเบรนท์เนี่ยเจ็ดสิบสี่ถึงเอ่อ ประมาณสัก เจ็ดสิบสี่ถึงแปดสิบ เหรียญต่อบาร์เรลได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ หุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยก็คงได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับ ก็ปิดปีมาเนี่ยก็ถือว่ามี inventory loss นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยกำไรของกลุ่มพลังงานในปีนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ตัวที่เก็บหุ้นข้ามปีดีกว่านะครับ เราพูดถึงปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ จะเอายังไงดีนะครับ ก็เปิดมาวันอังคารหน้านะครับ ก็ยังคิดว่าเม็ดเงินเนี่ยน่าจะยังเข้าหุ้นใหญ่อยู่นะครับ ก็อย่างที่คุณกิตเนี่ยพูดตลอดนะครับ เขายังเชื่อว่ามี Santa Claus Rally อยู่นะครับ แล้วก็เชื่อว่าในปีหน้าเนี่ยเส้นเรื่องหลักๆของของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ก็คงหนีไม่พ้น การปรับลดดอกเบี้ยของ ทางเฟดเองนะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะมีการปรับลดอย่างน้อยๆเนี่ยสามครั้งในปีหน้านะครับ แล้วก็เริ่มปรับลดเนี่ยอาจจะเป็นตั้งแต่เดือนมีนานะครับ หรือกลางปีเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยที่ looking forward ไปประมาณสักสามเดือนหกเดือนเนี่ยก็น่าจะสะท้อนตั้งแต่ต้นปีนะครับ ในส่วนตัวที่น่าจะเป็น key concern เลยก็คือ ตัว ความรุนแรงในภูมิภาคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเห็นหลาย ๆ ที่นะครับมีสงครามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งตะวันออกกลางเองทางฝั่งยูเครนเนี่ยก็ไม่จบนะครับ แล้วก็ทางทางตะวันตกเองเนี่ยก็กับรัสเซียเองเนี่ยก็ยังทะเลาะกันอยู่นะครับตัวฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยแม้ว่าจะมีการพักรบชั่วคราวนะครับ แต่ก็หึ่มๆกันอยู่นะครับ คราวนี้เนี่ยอย่างที่ หลายท่านทราบมานะครับ ในต้นปีหน้านะครับมกราคมกุมภาเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีของทางไต้หวันนะครับ ซึ่งอยากให้จับตาดูความรุนแรงในภูมิภาคนี้นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาถ้าเกิดดูว่าเป็นฝั่งไหนนะครับ ถ้า ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ตลาดหุ้นเนี่ยก็อาจจะไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด มีประธานาธิบดีที่ได้มาเนี่ยแล้ว ต้องเรียกว่าไม่ได้โปรจีนสักเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะ ให้ wait and see นิดนึงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเรายังเชื่อว่าการที่ตลาดหุ้นเนี่ย correct ลงมานะครับในช่วงประมาณสัก อาจจะเป็นช่วงสักช่วงกุมภาปีหน้านะครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยก็จะเริ่มมีการขายหุ้นนะครับ เพื่อเอามาจ่ายภาษีเนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นจังหวะตรงนั้นเองเนี่ยที่ตลาดหุ้นในอเมริกาเนี่ยปรับตัวลดลงแล้วดึง sentiment ของตลาดหุ้นโลกเนี่ยลดลงนะครับ ก็อาจจะเป็นในจังหวะในการเก็บหุ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยสถิติที่ผ่านมานะครับถ้าเราเก็บหุ้นในช่วงประมาณสักมีนาเมษาเนี่ยแล้วมาขายปลายปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยผิดพลาดอะไรนะครับ ในส่วนตัวหุ้นในพอร์ตวันนี้นะครับ ก็เราก็ยังแนะนำตัวเดิมๆนะครับปตท เอ็กโกนะครับ ตัว ซี อาร์ ซี นะครับอาจจะเป็น top pick ในปีหน้านะครับ เพราะว่าตัวเลขการค้าปลีกเนี่ย เริ่มดีขึ้นนะครับ ตัวสามารถนะครับตัว บี บี แอล เอส ซี บี นะครับรวมทั้งกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว เบกริมนะครับ จี พี เอส ซี Gulf เองเนี่ยนะครับ สี่ห้า ตัวนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็น top pick ในที่เราเลือกมานะครับ สำหรับเอ่อเรื่องอื่นๆอันนี้น่าจะมี ขออนุญาตอ่านข่าวเรื่อยๆเลยนะครับก็ ไหนๆวันนี้มันสิ้นปีแล้วนะครับก็ถ้าเกิดเราไม่เห็น consensus เนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองว่าตลาดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะแกว่ง sideway นะครับก็ หุ้นที่ consensus เนี่ยหรือ หลายๆเจ้ามองเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นหุ้นที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็เป็น top pick ของเรานะครับ เราเราเราเชื่อว่าวันนี้เนี่ยก็คงเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับของตลาดหุ้นในปีนี้นะครับก็ยังอยากให้จับตาดูไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนในวันนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับปีมังกรทองนะครับก็มาเจอกันนะครับสวัสดีนะครับ